โย่สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ฮะ กับ V-LOG อ๊อกไปเที่ยวนะฮะ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะ แต่เป็น อี พี ที่เราจะไปดูนะฮะไอดอลนะครับผม ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นช่วง week ท้ายๆแล้วแหละที่เดี๋ยวเรา น่าจะน่าจะเป็นช่วงเดือนนี้แหละนะฮะ ช่วงเดือนนี้ที่ว่าเราจะทำ V-LOG กันก่อนที่อาจจะเป็นเดือนหน้าเลยทีเดียวเชียวนะฮะ มีเวลาเที่ยวก็มาเที่ยวกันก่อนฮะ ก่อนที่จะไม่มีเวลาเที่ยวนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไป มองเห็นไหมวะนี่เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์ไฟฟ้าฟรีนะฮะ เพื่อที่จะไปสถานีรถไฟนะฮะลาดกระบังนั่นเองนะครับผม เพื่อที่วันนี้ฮะโดดเป็นกบอีกแล้วสองงานติดเลย นะฮะสองงานเลยนะครับผมซึ่งจะเป็นอย่างไรวันนี้ก็รอดูกันได้ครับ ใครที่ชื่นชอบ V-LOG นี้ฝากกันได้เลยฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ นี่ฮะ ก็รถเมล์ฟรีนะฮะ เรานั่งรถเมล์ฟรีกัน ปะไปดีกว่านะฮะ ขึ้นดีกว่านะฮะ ไปฮะ แวะมาเรียบร้อยมาถึงแล้วนะฮะที่สถานี ลาดกระบังนะฮะก็ด้านหลังก็จะเป็นแอร์พอร์ตลิงก์กับรถไฟนะฮะแต่ว่า นะก่อนอื่นก่อนใดเลยหาอะไรกินก่อนฮะเดี๋ยวไปถึงในงานก็กินอีกเออนะหลายกินเหลือเกินนะฮะเรานะฮะก็จะมีเซเว่นนั่นแหละแต่ว่าต้องเดินไกลอีกหน่อยนะครับผม นะก็ วันนี้เราจะไปไหนนะฮะก็ คิดว่าช่วงบ่ายถึงเย็นนะฮะเราก็จะไปกันที่ เอ็ม บี เค Center นะฮะเพราะว่ามี เรียกว่า มีวงต่างๆมากมายนะฮะให้ได้ไปจับจองนะฮะไปเชียร์น้องๆกันนะครับผมหลักๆก็คือไปหาน้องเจนนี่นั่นแหละ นะฮะเจนนี่นะไม่รู้เหมือนกันว่าน่วมจาก น่วมจากแมตช์มวยปล้ำมานี่จะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะก็น่าจะแวะไปทักทายน้องสักหน่อยหนึ่งก่อนที่เดี๋ยวเราจะต้อง โดจาก นะฮะ เอ็ม บี เค ไป นะฮะซีคอนบางแค เพื่อที่จะไปน่าจะไปสั่งลานะฮะน้องฟัน นะครับผมน้องฟันน้องอลิสนะฮะ The Glass Girl นะฮะซึ่งน้องทั้งสองนี่ก็คือ นะก็จบการศึกษา จากการเป็น The Glass Girl Trainee นะครับผมทั้งสองคนเลยนะครับผมโดยที่ฟันจะเป็นวันนี้ส่วนอลิสก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับผม ตอนนี้คือรถ นะ เออนะครับผม นะก็จะเป็นนั่นแหละนะฮะแล้วก็เรียกว่าอาจจะมีคอนเทนต์อะไรในช่วงวัน ช่วงวันที่ นะ อาจจะมีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมนั่นแหละซึ่งเดี๋ยวค่อยรอดูกันอีกทีหนึ่งนะกันนะครับระหว่างนี้อยู่ในเซเว่นแล้ว นะฮะหาอะไรกินกันก่อนดีกว่านะครับผม เย่ นี่ อันนี้ รู้สึกว่า รถไฟจะมีปัญหานะฮะเนื่องจากว่า ปกติมันจะมาช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงสิบห้า ตอนนี้น่าจะเรียกว่า น่าจะ น่าจะช้าเนาะนะฮะ ดูจากป้ายเมื่อสักครู่นี้น่าจะสัก สิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะ ปกติคือรถไฟมันไม่ค่อยแบบมาสายไงเออคนปกติคือคนอาจจะมาสายกว่ารถไฟนะอันนี้รถไฟมาสายกว่าคน นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนั่งรอเปื่อยๆกันอีกนะระหว่างนี้ก็คือนะตัดคลิปตัดเคิร์ฟไปพันพางพางๆก่อนแล้วกันนะฮะเนาะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมรถไฟมาเมื่อไหร่ก็ตามนั้นแหละนะ
More moments later.
เงียบ มาแล้วนะฮะหลังจากลงสถานีรถไฟ นะฮะพญาไทนะฮะก็คือเอกมันก็จะจอดอยู่ตรง บี ที เอส พญาไทนะฮะเราก็จะต้องเดินเลาะไปเรื่อยๆจริงๆก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้าก็ได้นะฮะรถไฟฟ้าเนี่ย ไปลงสถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะฮะ ก็คือประมาณสักสองสถานีไง สองอ่าสามสิ เอ๊ะไม่เดี๋ยวแป๊บนึงประมาณสี่สถานีนะฮะเนื่องจากว่า คือจาก พญาไทนี้ไปราช ราชราชเทวี มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะราชเทวีแล้วก็ไปต่อเซ็นเตอร์ที่สยามนะฮะก่อนที่จะต้องไปสถานี อ่าสนามกีฬาแห่งชาตินะฮะถ้าเป็นแบบว่าเดิน ถ้าเป็นแบบว่านั่งรถไฟฟ้านะฮะแต่ถ้าเดินก็คือเดินยาวไป เดินยาวไปเรื่อยๆเลยนะเดินยาวไปก็ประมาณ ประมาณสักสองถึงสามกิโลเมตรนะฮะ เออใครสายเดินก็เดินแบบเรานะฮะส่วนใครที่แบบว่าเน้นความเร็วสะดวกสบายก็แล้วแต่เลยนั่งรถไฟนะฮะ ระหว่างนี้ก็ประมาณเที่ยง เที่ยงสิบแล้วนะฮะรถไฟทำพิษนะฮะช้าไปหน่อยนึงแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ระหว่างนั้นก็คือผมก็นั่งทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ รถไฟที่มันช้าจริงๆคือคนเยอะฮะไม่มีอื่นใดเลยนะฮะ คือรถไฟมัน รถไฟมันช้าเพราะว่าคนมันเยอะไง นะฮะนี่อ่ะนี่รถไฟวิ่งผ่านด้วย ไม่รู้เห็นเปล่าไม่เห็นก็ช่างเถอะนะฮะ เออ ปะระหว่างนี้ก็คือเราก็ เดินหลอยๆไปเรื่อยๆนั่นแหละตามสไตล์แหละนะฮะ ก็โซนนี้มันเป็นโซนท่องเที่ยวด้วยแหละนะฮะเพราะว่าตรงไปอีกนี้ก็สยามและอะไรอย่างนี้นะฮะ พวก พารากอนอะไรพวกนี้นะฮะ นะหรือว่าเดินไปโซนนู้นก็เป็น ประตูน้ำอะไรพวกนี้นะฮะ เนาะก็ เรื่อยๆฮะ เรื่อยๆระหว่างนี้เรื่อยๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ ไป let's go
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
เอ มาถึงแล้วนะฮะ เอ็ม บี เค Center นะฮะกับงานไอดอลนะฮะ พบเห็นป้ายคุณตายครั้งหนึ่งนะฮะป้ายแจ็คเก็ตนะ เออ อันนี้เป็นโซนนี่เลยโอ้โห เป็นโซนที่ ปิดผ้ามงผ้าม่านไว้ด้วยนะฮะ โอ้โหนี่ฮะสถานที่สถานที่จัดงานนะฮะ เออเรียกว่าเดี๋ยว น่าจะรอบ่ายโมงมั้งเพราะว่าเริ่มบ่ายโมงนะฮะเพราะฉะนั้นคือก็ คนอาจจะบางตากันนิดนึงก่อนนะฮะเดี๋ยว ถ้าไอดอลเริ่มโชว์เมื่อไหร่ก็น่าจะโอ้โหคนเยอะแน่นอนนะครับระหว่างนี้ ก็ พัก พักเหนื่อยกันก่อนนะฮะเดินเหนื่อยแล้วนะฮะพักเหนื่อยกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูงานไอดอลแล้วกันนะครับผมเป็นไงไปดูฮะ เงียบ จบไปแล้วนะฮะ โอ๊ย เดี๋ยว <laughs> มือเปื้อนซอส ก็ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการที่แบบว่า akirakurø เนาะ นะเราก็มาถ่าย akirakurø นั่นแหละนะฮะก็ตอนนี้มาเติมพลังก่อนเพราะรออีกทีก็ห้าโมงเลยนะฮะ ก็ระหว่างนี้ก็ชาร์จแบตไปพลางๆก่อนแหละนะฮะนั่งทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยก่อน รอห้าโมงฮะเราเราก็ค่อยไปเชคกี้กับน้องเจนี่นะฮะแล้วก็น่าจะยิงยาวไปซีคอนบางแคต่อเลยนะฮะเพราะฉะนั้นรีบกินฮะ รีบกินรีบทำนะไปะ เงียบ ระหว่างที่เรารอช่วงเวลาเชกิกันนะฮะก็แวะมาซื้อนะฮะโพลารอยด์ เออเป็นซองใส่โพลารอยด์นะฮะของทางร้านนะฮะชื่อร้าน Quest มั้งบอร์ดเกมนะฮะบอร์ดเกมคาเฟ่เนาะ ก็จริงๆคือจะแวะมาที่นี่ฮะ นะคาเฟ่ บี เอ็น เค นะฮะแต่ว่ามีบอร์ดเกมอยู่ก็เลยเออ แวะมาดูซะหน่อยนะฮะ เอาตรงๆคือ ยอมรับกันตามตรงฮะถ้ามา เอ็ม บี เค นี่คือถ้ามา <laughs> คือแบบถ้าสายโอตะนี่คือถ้าไม่ได้มาโซนนี้นี่มันก็รู้สึกแบบแหม่งๆเนาะถูกไหมเพราะว่าเราเองนี่ก็เป็นแบบ เออเราก็ตาม บี เอ็น เค มาก่อนหน้านี้ใช่ไหมนี่ อันนี้จะเป็นชุดน่าจะชุดเซมของทุก ทุกอ่าทุกซิงเกิลมั้งนะฮะ เนาะแล้วก็นี้อาจจะเป็นเรียกว่า เนาะการเดินทางของ บี เอ็น เค แต่ละรุ่นนะฮะ นี่มีลายทรงลายเซ็นนะ อ่าเดี๋ยวผมต้องหาลายเซ็น ลายเซ็นที่ดูจากทรงแล้วไม่น่ามีนะเนี่ย นะฮะอยู่ลึกมากเลยแต่ละลายเซ็นนะฮะเอาเป็นว่าประมาณนี้แหละนะฮะ เนาะ นะครับผมแล้วก็มีผ้าเชียร์ด้วยนะ เออนะ ก็อยู่ประมาณชั้นเจ็ดเนาะมีคาเฟ่ บี เอ็น เค ด้วยเพราะว่า ตอนไอ้คาเฟ่ บี เอ็น เค นี่คือที่เดอะมอลล์นี่คือเขาไอ้นี่แล้วไง เดอะมอลล์เขาสร้างใหม่เนาะก็เลยแบบว่า เนาะเนี่ยฮะแล้วก็จะมี theater เอ้ยเขาไม่ใช่ theater ดิ น่าจะเป็นไอ้ตู้ปลาตอนนั้นเป็นตู้ปลานะฮะมีตู้ปลา มีคอนเสิร์ตด้วยนะแต่ว่าไม่ได้จองฮะ ไม่ได้ดูหรอกนะฮะโอ้โหแพงเหลือเกิน นะฮะแล้วก็จะมีพวกโซนของเล่นอะไรพวกนี้นะเป็นชั้นเจ็ดนะฮะของ เอ็ม บี เค นะก็ ดูหนังอะไรพวกนี้นะก็ นั่นแหละฮะตามนั้นแหละนะครับผมเห็นมีร้านเกมการ์ดด้วยนะแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยว ระหว่างนี้เดี๋ยวน่าจะแวะเข้าไปดูก่อน เดินดูเล่นๆไปก่อนนะฮะรอเวลาห้าโมงนะ ค่อยแบบว่า อุ้ยมาไรเดอร์ วันนี้ริวคิด้วยนี่ นี่ ริวคิเนาะ เนาะนี่ โอ้โหสวรรค์สวรรค์ของเด็กน้อยอย่างเราเลยนะเนี่ยนะฮะ ป้าเดี๋ยว ลองดูร้านร้านการ์ดก่อน การ์ดเขาบอกอยู่โซน C ไงแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะ น่าจะ น่าจะเดินหาสักแป๊บนึงก่อนแหละเดี๋ยวสักห้าโมงเราค่อยลงไปแล้วนะครับผม ไปฮะ เงียบ อันนี้คือบรรยากาศภายในงานนะฮะหลังจากที่ เรียกว่าจบ stage แล้วนะฮะ ต้องบอกว่าจบ stage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นกิจกรรมเชกิของน้องๆนะฮะซึ่งมีหลากหลายวงนะฮะให้ได้เชกิกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวแอดน่าจะเชกิเจนี่เสร็จแล้วเดี๋ยว รีบบึ่งไปต่อที่ซีคอนบางแคต่อเลยนะฮะเนื่องจากว่าโอ้โหนะ เนื่องจากว่าคือพองานซ้อนปุ๊บนี้ก็จะแบบว่า งานซ้อนเงี้ยไม่มีอะไรมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรีบเร่งไปกันดีกว่านะครับผมนะนี่อันนี้วงอากิระคุโระนะฮะไป
Few minutes later.
จะเอ๋นะฮะโอ้หลังจากที่เราต้องวิ่งวินนะฮะต้องใช้คำว่าวินแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ หกโมงสิบห้านาทีด้วยกันนะฮะอยู่กันที่ เอ็ม อาร์ ที สามย่านเราจะต้องไปที่ เอ็ม อาร์ ที ภาษีเจริญนะฮะ เราต้องไปภาษีเจริญนะครับผมอ่ะให้ดูสถานที่กันด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทางออกทางเข้า เข้าเอ็ม <laughs> ทำไมมัน เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันต้องขึ้นแบบนี้ด้วยวะ เออผมงงมากเลยนะ สามย่าน เนาะเออแล้ว เราจะต้องรีบไปแล้วแหละนะไม่รู้ว่าจะ ทันหรือเปล่านะน้องฟันกับน้องอลิสนะฮะแล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงเนาะเอาเป็นว่านั่นแหละเดี๋ยวรีบกดรีบบึ่งไปเลยแล้วกันนะครับผม ไป let's go
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาถึงแล้วนะฮะซีคอนบางแคโอ้เห็น พระพุทธรูปนะฮะจำลองนะของญี่ปุ่นนะน่าจะเป็นของญี่ปุ่นแหละ นะครับผมนะ ตอนนี้คืออีกสิบห้านาทีรู้สึกว่าบูธของเทนนี้ก็จะปิดแล้วแหละนะฮะเพราะฉะนั้น เรานี่สับตีนแตกนะฮะ นี่นะ ระหว่างที่ ตอนนี้กำลังเดิน รอนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาถ่ายกันตรงไหนนะ รู้สึกว่า นะไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยว น่าจะต้องเดิน ไม่ต้องเดินรอ นี่อ่ะ นี่อ่ะนี่มีป้ายด้วยสุโคยฮอกไกโด อันนี้ตุ๊กตาหมีนี่นั่นไม่น่าเกี่ยวนะเนี่ยมีลาเวนเดอร์ฮะ เออเดี๋ยวนะ แป๊บนึง คือแบบตอนนี้คือสับสน สับสนที่มากเลย อันนี้เป็นอ่า องค์พระ โอเค ไป stop อ่านกันเอาเองแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้คือ เราไม่รู้ไงว่ากิจกรรมมันอยู่ตรงไหนนะ นึกว่าเดี๋ยวเราเดิน เดินหากันมึนหัวแน่ฮะดูจากทรงแล้ว นะฮะ เพราะว่าพื้นที่ก็ เป็นพื้นที่ห้างไงเพราะฉะนั้นคือก็จะต้องแบบว่า ต้องหาแหละว่าอยู่ตรงไหนฮะตอนนี้ อ๋อมี มีของกินเยอะแยะมากมายนะตามสไตล์งานห้างอะไร นะครับผม โอ้ยมี ตุ๊กตาวัวด้วยนะฮะอ๋อนี่ โอ้นี่ไงอ่ะอันนี้ดงนกกระยางนะฮะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นบูธนะฮะของน้องๆ โซระยามินะฮะ มิโซระกับยามิเนาะ มาเป็นชุดวง เนาะน้องๆชุดวงนะครับผม อ่า นี่ อันนี้ อันนี้น่าจะพีชิวนะฮะ พีชิว เดี๋ยวกาสเกอร์กับนิโกะอยู่ตรงนี้นะฮะ เออ ใช่ไหม อันนี้นิโกะ เดี๋ยวกาสเกอร์ วัดเดี๋ยวเฮลอยู่ตรงไหนล่ะอ๋ออยู่ตรงนี้โอ้โห หาไม่เจอนะ ป่ะเดี๋ยวซื้อตั๋วซื้ออะไรให้เรียบร้อยก่อนฮะเพราะว่าอีกสิบห้านาทีไงเพราะฉะนั้นต้องรีบแล้วนะฮะไป
Flashback.
Hell yeah จบกันไปแล้วฮะสำหรับนะคอนเทนต์ไปหาไอดอลนะฮะเออคอนเทนต์ไปหาไอดอลนะฮะก็เรียกว่า หมดไปเยอะอยู่นะฮะแต่ว่าก็ เรามาเอาคอนเทนต์อีกหนึ่งอย่างแหละแต่ว่าก็คือนะ ก็เรียกว่า นะน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า yeah เป็นอะไรที่แบบว่าไอ้นี่แล้วแหละนะฮะเป็นอะไรที่ complete เราแล้วแหละนะครับผมซึ่งรูปทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเราไปลงไว้ในนะฮะลงไว้ในท้ายท้ายคลิปแล้วกันนะฮะ end credit นั่นแหละนะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นก็รอดูรอติดตามกันนะฮะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะฝากกันไว้เลยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรหรือว่าเป็น V-log อะไรนั้นต้องรอดูกันสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ
นี่วาดอะไรให้ดี
วาดอะไรวาดเครื่องบินก็ได้
พี่รู้ไหมว่าหนูวาดเครื่องบินเหมือนอะไร
เหมือนอะไร
เหมือนปลา
<laughs> ปลาทู
ให้ดูเลยเฮ้ยมันเหมือนอยู่
เออ
มันได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้
<laughs>
ขอบคุณนะคะไว้เจอกันใหม่
อ่า อ่า
เป็นกำลังใจให้นะรักษาสุขภาพด้วย
เราอยู่กันในช่วงคอนเทนต์แกล้งคนกันนะฮะจังหวะนี้
ทำไมเขาดูเขาดูแบบมองหนูแปลกๆอ่ะ
เขาบอกเอ้า
ไม่มีใครเดินมาเลยอ่ะไม่มีใครเดินมาเลย
เขากลัวแล้วแหละถ้างั้นอ่ะ
พี่คนนี้ก็เดินมา
นี่เป็นคอนเทนต์แกล้งคนนะฮะจังหวะนี้ อ่ะพี่ พี่ฟูดแพนด้าไม่สนใจ พอเด้อ พอเด้อ
พอแล้วพอแล้วไม่แกล้งแล้วก็ได้